ภาพรวมวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทบทวนและวางแผนค่ะ พลังงานโดยรวมจะส่งเสริมให้เราได้ใช้ความคิดอย่างรอบคอบ ไม่เร่งรีบมากนัก เหมาะกับการจัดระเบียบความคิดและสิ่งรอบตัวให้เข้าที่เข้าทางค่ะ อาจจะรู้สึกอยากพักผ่อน หรือหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง เพื่อเติมพลังงานให้จิตใจนะคะ การงานและการเรียน สำหรับเรื่องการงานและการเรียน วันนี้เหมาะกับการตรวจสอบรายละเอียดงานที่ค้างคา หรือการทบทวนบทเรียนค่ะ หากมีแผนจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ ควรใช้เวลาเตรียมข้อมูลให้พร้อมและละเอียดรอบคอบ จะช่วยให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นในวันนี้จะราบรื่น หากเน้นการสื่อสารที่ชัดเจน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นกันนะคะ การเงิน ด้านการเงิน ขอแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะ วันนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว หรือการตรวจสอบรายรับรายจ่ายที่ผ่านมา เพื่อหาแนวทางในการประหยัดและเก็บออมให้มากขึ้น การลงทุนใหม่ๆ ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วน หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปนะคะ ความรัก สำหรับคนโสด วันนี้มีโอกาสดีที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรือการทำบุญค่ะ ลองเปิดใจและเป็นตัวของตัวเองดูนะคะ ส่วนคนมีคู่ การใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ลองหาเวลาเติมความหวานให้กันนะคะ ข้อแนะนำ สุขภาพกายและใจสำคัญนะคะ วันนี้แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาผ่อนคลายความตึงเครียดบ้างค่ะ สีมงคลที่จะช่วยเสริมพลังงานดีๆ ให้กับวันนี้คือ สีม่วง สีดำ หรือสีเทาค่ะ สวมใส่สีเหล่านี้จะช่วยเสริมความมั่นใจและความสงบในจิตใจได้เป็นอย่างดีค่ะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดและการตัดสินใจที่รีบร้อนนะคะ